ถ้าคุณแม่ก็เฮาขนฟันของสีเห็นไหม
มื้อนี้บ่ขายของสิมาขนข้าวซอยตะเลิศขึ้นไปเทิงเล้า <laughs> มึงมันอยู่ห่มแน่แต่บ่แดด อยู่ลานหม่องวัดนี่หม่องติดศาลาสร้างใหม่ มันมีคนมาเฮ็ดซอยกับเสกสรรนี่แหล้วก็แม่ใหญ่โซ่นี่แหล้ว มันเข้ากันได้กันมากวาดซอยลูกซอยหลานอยู่นี่ล่ะแม่ใหญ่ มาหยังมื้อนี้
เอ้าก็ยังมาเฝ้าเขา
มาเฝ้าเขา
เขาใส่ผู้ใดมาเฝ้าเขา
<laughs> เฝ้าเขาก็มากวาดเขาอยู่
มันหอมดี
มันห่มดีเลยมากวาด มันก็แห้งแน่แหละว่ามันทั้งบ่ถูกแดดเนาะแม่ใหญ่ เออว่าทางนี้แกงอยู่ผู้เฒ่าเฮ็ดเสยดีอะเล่าก็ได้ เขาก็บ่ได้หลายดอกปีนี้เนาะแม่ใหญ่มันผลบ่ดีเนาะ
ใครเป็นได้
เออก็กวาดเป็นกองเป็นกองไว้อยู่นี่ล่ะ สิมาเอาขึ้นเล้า มีแม่ใหญ่โซ่กับอีเอนี่แหล้วกับพ่อใหญ่ดอน กำลังมัดถุงเขาอยู่นี่ล่ะ มานี่ก็เสียวขึ้นเล้าเนาะพ่อใหญ่ มองนี่ก็ว่าแดดมันก็ห่มดีอยู่ดอกก็พ่อเฮ็ดอยู่ ก็มาตากไว้นี่แล้วทิศศาลานี่แล้วหลังไม้อันเพิ่น บวงสรวงวังหันแล้ว พ่อใหญ่ก็เงยหน้าขึ้นมาเนี่ย
บ่ไม่
<laughs> พ่อใหญ่เรามัดถุงเขาอยู่นี่ล่ะ ก็มีเท่านี้แล้วมันก็เขาบ่หลายเนาะซุ่มกวาดไว้ก็เป็นกองเป็นกองอยู่นี่แล้ว ซุ่มนี่ก็บ่ทันได้กวาด แม่ใหญ่กำลังกวาดอยู่นี่ล่ะ กวาดนี่ก็สิให้ใส่ถุงแล้วก็ขึ้นเล้าเท่านั้นตัว ใช่อยู่แต่ว่ามันลมดีเนาะแม่ใหญ่มาอยู่พี่เนาะ มันบ่ฮ้อนคือจังอัน แม่โซ่เราสู้คักแต่ว่า ลูกหลานเฮ็ดเราก็มาเฮ็ดอยู่นี่แหล้ว สุสิเกี่ยวหรือบ่มื้อดอกมื้อเอ๊ะ เกี่ยวได้อยู่บ่มื้อนี้
โอ้ แล้วถ้าคำพูดก็สิบ่ได้มาหน้าด่วนดิมาหน้าอูด
เป็นไปเอาคิวไว้นี่
เขาสิรวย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 มันจะออกหอดหนทางทางง่วง
เอาพอโตผู้หน้าไผ
เขามาคู่
โอ้มันไม่ รถอันเฮานี่ติ
รถแม่หลัง
โอ้ รถบ้านเฮาไปเกี่ยวใส่ซั่นนะ
บ่เดี๋ยวนี้มันไปหน้าอีกบอกกันมาหน้าพวกก็
เห็นบ่หน้าผู้ทุ่งแต่หน้าอีกทีออกหน้าอีกทีก็สิไปหน้าผู้ใหญ่บ้าน
เออ
บ่ถ่าเกี่ยวหรอกรถอันนี้
รถอันนี้จักมันสิไปฮอดหม้องใดเนาะแม่ใหญ่
บ่มาถ่า
แม่ใหญ่ได้เกี่ยวรถกลุ่มบ่
บ่ บ่ถ่าเกี่ยวบอกแล้วว่าบ่ถ่าเกี่ยว
บ่ท่าแล้วก็มันบ่เป็นตาได้เนาะ
เจ้าสิเป็นยังไง
นี่เราท่อนไว้สิไฮ่ใส่สอบติบัดนี้ ก็สิไฮ่ใส่สอบไปนี่แล้ว ฮ่มไม้ก็ดีดี พุ้นหาหมากไม้มากินตั้งหลาย
เพราะว่าสิท่าบ่ได้
เออ
คุ้มเอิ้ง คุ้มอื่นพอเขาเลย เขาขี่เสียแห้งๆ เลยบ่ เขาปล่อย
เป็นหยัง มันก็ไปตามคิวแล้ว อยู่ลานวัดก็มีแต่ข้าวนี่ล่ะจ้า เต็มอยู่ มันบ่มีผู้ใดลักของกันดอก อยู่วัดก็ได้ ต้นน่ะ ต้นสมสาพระอาจารย์เฮ็ดงามคือหยัง เขาปลูกดอกไม้ใส่ ได้ดอกไม้เราอยู่นี่กัน มื้อนี้ปิดร้านได้มาไฮ่ข้าว ซอยตาเลิศอยู่วัด ดอกไม้พระอาจารย์งามงามอยู่หนทาง ย่างขึ้นมาวัดที่นี่ ขึ้นมาวัดศาลาพี้ละจ้า ดอกไม้เราปลูกไว้เต็มสายทางอยู่ งามคือหยัง แต่ป่าดอกไม้เรา ของพระอาจารย์เราปลูก บอนสีบอนหยังมีซุอย่าง นั่นน่ะจ้า มีแต่ป่าดอกไม้งามงาม สาบัวเราก็มี พุ้นน่ะ งามคือหยัง แต่วิวงามๆ อยู่ต้นสา กองหนึ่งบ่ทันได้ไฮ่ กำลังสิกวาดไฮ่ มันตากแดดอยู่ มีแต่ข้าวมันฮ่ม ทั้งบ่แดด ข้าวก็หลายอยู่ ข้าวเจ้าขึ้นไปแล้ว มีแต่ข้าวเหนียวซุมอยู่นี่ จะไฮ่ก็สิบ่ฮ้อนดอกว่า มันแดดดีอยู่ ฮ่มแน่ แดดแน่ ข้าวก็ได้หลายอยู่ดอก จักหน่อยพอได้กินอยู่ คลิปนี้ก็สิ ที่ซุมมันเสีย ซุมมีแต่ดอกหญ้า สิเอาไฮ่ไปให้ไก่ คนก็ตากข้าวอยู่วัดหลายหลาย กับแม่ตึ๋มชาแนลเป็นผู้อัด โอ้ย คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อน ช่องเอฟซีแม่ตึ๋มเลยนี่จ้า ของกำลังไฮ่ข้าวอยู่ เอฟซีแม่ตึ๋มชาแนล ขอบคุณมากจ้า